เดี๋ยวพาเบิ่งกระรอก โอ้ยกระแตหลายแค่นี่กระแตหรือกระรอกนี่ มันได้ฮะคุ้นขนาด มันอยากแล้วบ่มีอาหารให้มัน กระรอกกระรอก แล่นเต็มอยู่ทุกคน กระรอกลายอะไร อันนั้นกระติกมันยิงไปปิ้งกินพอดีติดคุกพอดีเลย ให้มันออกมานะ เขาเรียกยังนะ กระแตหรือกระรอกนี่ กระรอกขาวบอก ลูกตัวนั้นตัวนั้นโอ้เต็มอยู่ กระรอกสวนจตุจักรมันหากินยังนี่ อ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่นี่ ใหญ่ขนาดตัวนี้ กระรอกหลายเนาะ นี่มันแลน มันหากินยังมู เอาซื้อยังมาใหายมันวะ โอ้ยหาซื้อยังนอกมาใหายมันกินนี่ อยากกินอาหารนี่หาซื้อกล้วยอยู่ไซนอกได้นี่ คนมันลงมานะ โอ้อยู่สวนจตุจักรหลายขนาดทุกคน อยู่ลาวบ่มีให้เห็นแล้วแบบนี้ โอ้มันออกมานี่ คุ้นขนาดนี้ โอ้ย <laughs>